วิธีการใช้งานเกียร์ออโต้ง่ายๆนะคะ ทุกคนคลิปนี้ทุกคนดูแล้วจะสามารถเข้าใจและใช้งานเกียร์ออโต้เป็นทันทีเลยนะคะ อยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Review ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ
ค่ะทุกคนก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ จะไม่มีคลัตช์เนาะ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเลื่อนสำหรับเลือกเกียร์ต่างๆนะคะ ก็เวลาเราจะใช้นะ เราก็ต้องบีบตรงนี้นะคะ รถแต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนรุ่นนี้ต้องบีบตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเกียร์แต่ละเกียร์นะคะ มาดูเกียร์แรกนะคะ เป็นตัว P ค่ะทุกคน ตัว P นะคะจะเป็นเกียร์จอดเนาะ ตอนนี้เครื่องดับสนิทนะ แล้วก็ใส่เกียร์ P นะ ก็จอดอยู่นะคะ เวลาเรา จอดรถเนาะ จอดเสร็จเราก็เลื่อนนะคะ มาที่ตัว P เลยเนาะ แล้วก็ดับเครื่องได้เลยนะคะ ต่อมาตัว R นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ถอยนะคะ สำหรับถอยหลังเนาะ เราเลื่อนตัวนี้มาที่ เกียร์ R นะคะ ก็จะถอยหลังนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเนาะ ก็เราก็เลื่อนตัวนี้นะคะ บีบแล้วก็เลื่อนมาเนาะ ดันมาแบบนี้นะคะ มันก็จะมาอยู่ที่ตัวเกียร์ R นะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูทีหลังนะคะ ต่อมานะคะ เป็นตัว N นะคะ ก็มันลบแล้วนะ จริงๆมันจะเป็นสีขาวและเขียนว่า N เนาะ เห็นไหมทุกคน มันจะเป็นตัว N นะ <laughs> มันเห็นไม่ชัดเนาะ คือมันลบไปแล้ว นิดนึงเนาะ มันนานละรถเนี่ย ทีนี้ตัว N นะคะ ก็คือเกียร์ว่างค่ะ ก็คือถ้าเราอยู่ถอยมาตรงนี้เนาะ ก็จะเปลี่ยนเกียร์ว่าง ก็เวลาเราถอยมาเกียร์ว่างแล้วรถยังสตาร์ทยังติดเครื่องอยู่นะ มันก็จะไม่เดินหน้าถอยหลังเนาะ แต่ถ้าไปจอดในที่ลาดชันนะ มันจะถอยหลังนะ หรือว่าเดินหน้าตามความชันที่เราจอดนะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ ไม่ใส่เกียร์ว่างนะคะ ปกติรถก็ไม่ค่อยใช้นะ หรือว่าถ้าเราไปจอดในที่ที่ พื้นผิวเสมอเนาะ เราไปจอด สักแป๊บหนึ่งเนี่ย แล้วเราใส่เกียร์ว่างดับเครื่องเนาะ เขาสามารถที่จะ ผลักรถเราไปด้านหน้าถอยหลังได้นะคะ แบบถ้าเราไปจอดขวางเขาแบบนี้เขาสามารถที่จะดันรถเราไปข้างหน้าหรือถอยหลังเพื่อ ให้รถของเขาสามารถออกจากตรงนั้นได้นะคะ ส่วนใหญ่รถไม่ใช้นะคะ แล้วก็ตัว D เนาะ ก็เป็นเกียร์สำหรับขับเคลื่อนไปข้างหน้าเกียร์ drive นั่นเองนะคะ
รถอายุ 6 ปีนะคะ นิสสันมาร์ชตัวนี้นะ ทุกคนรถต้องเหยียบเบรกเบาๆเนาะ แล้วก็เลื่อนตัวนี้มาตรงตัว D เนาะ หลังจากนั้นก็เหยียบคันเร่งนะคะ ก็จะเดินหน้าไปข้างหน้านะ
ต่อมาเกียร์ตัวสุดท้ายก็คือเกียร์ขึ้นเขาก็จะเป็นตัว L นะคะ ก็รุ่นนี้มีแค่ตัว L นะคะ ขึ้นเขาทางลาดชันนะคะ บางรุ่นจะมี S แล้วก็ D3 D2 D1 อะไรแบบนี้เนาะ แต่รุ่นนี้เป็น นิสสัน มาร์ช นะคะ ก็จะมีเกียร์อยู่แค่ 5 ตัว นะคะ แล้วก็มีเบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ ที่ร้านเขาบอกมาเนาะ ว่าให้เราเหยียบเบรกก่อนนะคะ แล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์นะ คือถ้าไม่งั้นเนี่ย หัวฉีดมันจะ กระชากแล้วมันจะทำให้ขึ้นคำว่าออโต้นะคะ พอขึ้นออโต้เราก็ต้องไปที่ร้านนะ เพื่อที่จะ ไปเช็คว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะแล้วก็เคยพารถคันนี้ไปเช็คนะ เวลาที่มันโชว์ออโต้นะเขาก็บอกว่า เป็นเพราะเราเปลี่ยนเกียร์แล้วเราไม่เหยียบเบรก ซึ่งเราก็ต้องดูรถข้างหลังด้วยนะ ถ้ารถข้างหลังมาเร็วมาแรงเนี่ย เราก็ต้องค่อยๆชะลอนะคะ ไม่ใช่ว่าหยุดเลยเนาะ ก็ต้องค่อยๆชะลอไปแล้วก็ค่อย อาจจะเปิดไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ค่อยเหยียบเบรกเบาๆ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเกียร์นะคะได้เนาะ ค่ะเดี๋ยวรถจะสตาร์ทรถคันนี้ให้ดูนะคะ ทุกคนก็ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วก็ปุ่ม stop นะคะ ก็เราจะต้องเหยียบ เบรกก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะเบรก เห็นไหม <laughs> เท้ารถเหยียบอยู่เนาะ เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็สตาร์ทเครื่องนะคะ อันนี้เป็นออโต้เนาะ เนี่ยนะคะ ทีนี้นะเราก็จะต้องเวลาจะเปลี่ยนเกียร์เนาะ เราก็ต้อง ตอนนี้รถจะเหยียบเบรกนะ เวลาจะเปลี่ยนเกียร์นะ รถคันนี้เนาะ รถต้องบีบตรงนี้นะ แล้วก็ ขึ้นมาที่ตัว R เนาะ ตัว R เนาะเสียงมันดังติ๊ดๆเขาบอกว่าประตูเปิดอยู่นะ แล้วก็ไอตัวนี้ก็ไม่ได้เอาลงเนาะ มันก็เลยดังเนาะ ตัว R จะเป็นเกียร์ถอยเนาะ ตัว N เป็นเกียร์ว่างนะคะ ตัว D เป็นเกียร์ขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ตัว L เนาะ เป็นเกียร์ L เนาะ ก็จะเป็นขึ้นเขาลงเขานะคะ เวลาที่เราจอดเนาะ เราไปจอดแล้วเราก็เหยียบเบรกเนาะ ก็ให้เรา เคลื่อนตัวนี้ไปที่ตัว P นะคะ จอดสนิทเราสามารถปล่อยเบรกได้ ถ้าใครกลัวนะคะก็สามารถ จอดนะคะที่ตัว P เสร็จแล้วนะคะ ก็ยังเหยียบเบรกค้างไว้นะคะ เหยียบเบรกค้างไว้ก่อน แล้วก็ ขึ้นเบรกมือนะคะ แล้วก็ค่อยปล่อยตรงเท้านะคะ แบบนี้ก็จะจอดสนิทนะคะ ก็จะได้ปลอดภัยขึ้นมานะ หลังจากนั้นเราก็สามารถ ปิดนะคะ โดยกด stop เหมือนตัวเดิมนะคะ เพื่อที่จะ ทำการดับเครื่อง ก็เท้านะคะก็ต้องเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กด stop หยุดเครื่องนะ
ค่ะก็เป็นวิธีการใช้งานเกียร์ออโต้แบบง่ายๆนะคะ ใครสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หากชอบก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องรถรีวิวกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ